แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มีข่าวจากธ.ก.ส.นะคะ มีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำมานำเสนอทุกคนในช่วงที่ ภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ ปลอดดอกเบี้ย 3 เดือนแรกนะคะ เพื่อเป็นเงินทุนให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะและปัญหาภาวะเศรษฐกิจที่เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา ได้ให้มีเงินทุนในการสร้างงานสร้างอาชีพ ทั้งอาชีพการเกษตรอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตร หรืออาชีพนอกภาคการเกษตร ที่มีลักษณะเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ ขายของออนไลน์ ขายอาหารตามสั่ง ขายของรถเข็น ร้านซักรีด ร้านเสริมสวยหรือตัดผม ร้านซ่อมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ นวดแผนโบราณเป็นต้นนะคะ มาดูคุณสมบัติของผู้กู้เบื้องต้นนะคะ เป็นเกษตรกร ทายาทเกษตรกร บุคคลในครัวเรือน หรือบุคคลทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และหรือปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา เพื่อแสวงหาแนวทางการประกอบอาชีพใหม่นะคะไม่เคยขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าของธ.ก.ส.มาก่อน กรณีที่มีสมาชิกในครัวเรือนเป็นลูกค้าเดิมของธ.ก.ส.อยู่แล้ว และยังไม่แยกการทำกินหรือทรัพย์สินออกจากกันอย่างชัดเจน สามารถขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าเฉพาะกิจและกู้ได้เฉพาะโครงการนี้เท่านั้น มีแผนการประกอบอาชีพการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรืออาชีพอื่นๆในลักษณะเพื่อเลี้ยงชีพในครัวเรือนซึ่งใช้เงินลงทุนไม่มากนัก ระยะเวลาจ่ายสินเชื่อนะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง 30 มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ วงเงินสินเชื่อสูงสุดรายละไม่เกิน 50,000 บาท การชำระคืนไม่เกิน 12 เดือน นับตั้งแต่วันกู้ เว้นแต่มีเหตุพิเศษไม่เกิน 18 เดือนนะคะ อัตราดอกเบี้ยเดือนที่ 1 ถึง 3 ร้อยละ 0 ต่อปี เดือนที่ 4 เป็นต้นไป MRR ปัจจุบัน MRR เท่ากับร้อยละ 6.50 ต่อปี หลักประกันนะคะ ใช้ที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัย จำนองเป็นประกันหนี้ ให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจำนอง ใช้บุคคลตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปค้ำประกัน ให้กู้ได้ไม่เกิน 50,000 บาท ใช้บุคคลรับรองรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกัน ให้กู้ตามโครงการได้ไม่เกิน 50,000 บาท ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 555 0555 หรือที่ www.baac.or.th